นิทานเซ็นตอน ต้นไผ่และพายุ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม มีลำธารใสไหลผ่านกลางหมู่บ้าน ข้างลำธารนั้นมีต้นไผ่สูงโปร่งที่เติบโตอยู่ในกลุ่มหนึ่ง ทุกเช้าลมอ่อนพัดผ่าน ทำให้ต้นไผ่ไหวเอนอย่างนุ่มนวล สร้างความสงบให้กับผู้ที่พบเห็น วันหนึ่งท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาเข้ม ลมแรงเริ่มพัดกระหน่ำ พายุฝนฟ้าคะนองมาเยือนอย่างรุนแรง ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ลำธารพยายามต้านลมที่พัดโหมเข้ามา แต่สุดท้ายมันก็หักโค่นลงด้วยเสียงดังสนั่น ทว่าต้นไผ่กลับยืนหยัดอยู่ แม้จะโอนเอ็นไปตามแรงลม หลังพายุสงบ หญิงสาวผู้หนึ่งเดินผ่านลำธารและสังเกตเห็นต้นไผ่ที่ยังคงตั้งตรง เธอหันไปถามชายชราผู้กำลังนั่งมองต้นไผ่ด้วยรอยยิ้มสงบ เหตุใดต้นไผ่จึงไม่ล้มเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง ชายชรายิ้มบางๆ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ต้นไผ่ไม่ได้พยายามต้านลมแรงเหมือนต้นไม้ใหญ่ มันเลือกที่จะยืดหยุ่นปรับตัว และไหวเอนไปตามลมเมื่อพายุผ่านไป มันก็กลับมาตั้งตรงได้อีกครั้ง ต้นไม้ใหญ่แม้จะแข็งแกร่ง แต่เพราะความแข็งนั้นชายชราพยักหน้าในชีวิตของเรา พายุแห่งปัญหาและอุปสรรคจะมาถึงในวันที่เราไม่คาดคิด หากเจ้ามัวแต่ยืนกราน ต้านทาน และไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เจ้าก็อาจหักโค่นเหมือนต้นไม้ใหญ่ แต่หากเจ้ายืดหยุ่นปรับตัว และเรียนรู้ที่จะไหลไปตามสถานการณ์ เจ้าจะรอดพ้นจากพายุและเติบโตต่อไปได้ หญิงสาวมองไปยังต้นไผ่ที่ไหวเอนตามลมอ่อนๆ เธอเข้าใจความหมายที่ชายชราต้องการสื่อ ข้าจะจดจำคำสอนของท่าน และพยายามยืดหยุ่นในชีวิตให้มากขึ้น ชายชรามองหญิงสาว ด้วยความภาคภูมิใจ จำไว้ว่าการยืดหยุ่นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการรู้จักปรับตัวเพื่อให้เจ้าก้าวผ่านทุกปัญหาไปได้อย่างชาญฉลาด หญิงสาวยิ้มและกล่าวขอบคุณ ก่อนจะเดินจากไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจใหม่ ข้อคิดสอนใจ ชีวิตเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและอุปสรรค หากเราแข็งกร้าวเกินไป เราอาจพ่ายแพ้ต่อแรงกดดัน การยืดหยุ่น และปรับตัวเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราเอาชนะปัญหา และเติบโตได้อย่างมั่นคง เหมือนต้นไผ่ที่โอนเอ็นไปตามลม แต่ยังคงยืนหยัดหลังพายุผ่านพ้นไป